ความลี้ลับของโลกแห่งวิญญาณ เนื้อเรื่องต่อไปนี้ เป็นผลงานการประพันธ์ของ ผู้ทรงภูมิจิตภูมิธรรมสูงชาวจีนไต้หวัน เขียนขึ้นจากประสบการณ์จริงที่ท่านได้พบเจอมาด้วยตนเอง คำว่า ข้าพเจ้าต่อจากนี้ หมายถึงท่านเจ้าของเรื่อง คนส่วนใหญ่จะเข้าใจเหมือนกันหมดว่า ศาลเจ้า ย่อมเป็นที่สถิตอยู่ของเทพเจ้าทั้งหลาย แต่สำหรับข้าพเจ้าเห็นว่าไม่แน่เสมอไป ศาลเจ้าทุกวันนี้ มีถึงหนึ่งในสาม ซึ่งกลายเป็นที่สิงสู่ของบรรดาภูตผีปีศาจ และวิญญาณบาปทั้งหลายไปเสียแล้ว เหตุการณ์เช่นว่านี้ ยังรวมถึงวัดวาอารามต่างๆ ตลอดจนบรรดาเทวสถานด้วย พระภิกษุสงฆ์ตามวัด และนักบวชในลัทธิเต๋าตามอารามนักพรต ต่างพากันกราบไหว้ผีสางบนแท่นบูชาสิ่งเคารพโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เนื่องจากพวกท่านเหล่านั้น มิได้สำเร็จถึงการมีตาทิพย์ จึงมองไม่เห็นฟังเสียงไม่ได้ยินเสียงต่างๆในโลกวิญญาณ จึงปฏิบัติธรรมกันอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย คิดแต่เพียงว่าพระพุทธรูปบนแท่นบูชา ก็คือตัวแทนพระพุทธเจ้า ส่วนเทวรูปในลัทธิเต๋า ก็คือเทพเจ้า หารู้ไม่ว่า ภายในวัดวาอารามหรือภายในศาลเจ้านั้น กลายเป็นที่สิงสู่ หรือ บ้านผีแดนปีศาจไปเสียแล้ว รังสีพระอริยเจ้า กับรังสีเทพพรหม มิได้สาดส่องลงมาถึงเสียนานแล้ว อันว่าพลังวิญญาณผีส่วนใหญ่ จะไม่สะอาดบริสุทธิ์ แต่ก็ยังมีวิญญาณบางส่วน ที่เคยบำเพ็ญเพียรบารมีธรรม จนมีคุณธรรมสูงอยู่เหมือนกัน ประกอบกับได้รับพลังสนับสนุนจากแรงเจ้าที่บนพื้นที่เหล่านั้น จนกลายเป็นวิญญาณที่มีพลังความสามารถแก่กล้า วิญญาณดังกล่าวเหล่านี้นี่เอง มักจะรวมเอาพื้นที่ทั้งแถบในเขตใกล้เคียง จับจองเอาเป็นอาณาเขตของตน และตั้งตนเป็นใหญ่ในเขตพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นด้วย ยึดเอาศาลเจ้าเป็นที่สิงสู่ รวมทั้งยกตนขึ้นเป็นเทพเจ้าเสียเองเลย ถ้าหากว่าวิญญาณดังกล่าวเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไม่เป็นไร แต่ถ้าเผอิญเป็นวิญญาณฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ นิสัยเกะกะเป็นพาลเกเร ย่อมจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้าน ที่ตั้งถิ่นฐานบ้านช่องอยู่ในเขตของมัน วิญญาณผีดังกล่าวนี้อาศัยพลังอำนาจที่เกิดขึ้นในชั่วระยะเวลาหนึ่ง แล้วกระทำในสิ่งไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรม ที่เป็นบาปอกุศลอย่างหนัก มีโทษเป็นบาปใหญ่หลวงนัก ดังมีเรื่องที่เล่าสืบๆกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณบนแผ่นดินเกาะไต้หวัน คล้ายกับว่าเป็นตำนานปรัมปราอะไรประมาณนั้น แต่ข้าพเจ้าคิดไปอีกอย่างหนึ่งว่า เรื่องเหมือนตำนานนี้มีความเป็นไปได้มาก เรื่องนั้นมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง มีเทพเจ้าอยู่ห้าองค์ สู้รบกับหนุ่มน้อยผู้เกรียงไกร เรื่องอย่างนี้เล่ากันทำนองเป็นนิทานก็จริง แต่ก็มีเค้าของความจริงอยู่ไม่น้อย เนื่องจากตามท้องเรื่องที่เล่า เทพเจ้าทั้งห้าองค์ ความจริงก็มาจากวิญญาณธรรมดานี่เอง แต่เป็นเพราะได้รับการสนับสนุนจากแรงพื้นที่ทำให้รู้จักบำเพ็ญความดี ออกตระเวนช่วยเหลือชาวบ้าน จนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้า แต่ข้างศาลเจ้าที่เทพเจ้าทั้งห้าอาศัยอยู่ มีห่วงจุ้ยที่ฝังศพของหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ห่วงจุ้ยดังกล่าวทำถูกถิ่นที่ทำเลดี เกิดคุณประโยชน์มหาศาล อันที่แห่งนี้เรียกกันว่าทำเลถ้ำตะขาบ ซึ่งใครได้ที่อย่างนี้ไว้ ถือว่าเป็นบุญวาสนายิ่งนักทำให้กลายเป็นผู้มีบุญญาภินิหาร เป็นผู้ที่มือพันมือและพันตา ใต้พื้นปฐพี ตรงสถานที่ดังกล่าว จะมีแก้ววิเศษอยู่ดวงหนึ่ง ใช้เป็นตราวิเศษประจำตัว ทั้งยังสามารถเป็นแก้วสารพัดนึกได้อีกด้วย นับแต่นี้เป็นต้นไปวิญญาณของหนุ่มน้อยผู้นี้ จะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เขาจะมีถึงพันมือและพันตา พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างเหลือล้นพ้นประมาณ ถ้าในมือของเขาถือแก้ววิเศษดวงนี้ไว้ จะสามารถมองเห็นได้ทั่วทุกทิศ แม้ไกลมากแค่ไหนก็มองเห็นได้ เทพเจ้าทั้งห้ารู้ว่า มีวิญญาณอันน่าเกรงขามอยู่ข้างๆศาลเจ้า ต่างรู้สึกตกอกตกใจมาก จึงเกณฑ์บรรดาทหารผีทั้งหลายมาโอบล้อม หมายจะจับตัวมาสังหารเสียให้จงได้ ฝ่ายหนุ่มน้อยจอมอิทธิฤทธิ์เห็นว่าตนถูกรุกรานอย่างนั้น ก็เนรมิตร่างออกเป็นร่างอวตาร จำนวนพันจำนวนหมื่นได้ดั่งใจนึก เข้าทำการต่อสู้กับทหารผีฝ่ายศัตรูอย่างเต็มกำลัง ปรากฏว่า ทหารผีของห้าเทพเจ้า สู้รบกับร่างอวตารจนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปตามๆกัน แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถเอาชนะหนุ่มน้อยผู้นั้นได้เลย ในที่สุด เจ้าแม่กวนอิม ต้องเสด็จมาช่วยไกล่เกลี่ยให้สงบศึกในครั้งนี้ โดยขอให้เทพเจ้าทั้งห้า ยอมยกที่ดินบริเวณข้างๆศาลเจ้า ที่เป็นฮวงจุ้ยของหนุ่มน้อยผู้นั้น ให้แก่เจ้าหนุ่มไปเสีย ห้าเทพเจ้าก็ตกลงยินยอมโดยดี สงบศึกกันแต่เพียงเท่านั้น การต่อมาวิญญาณอันเก่งกล้าของหนุ่มน้อย ได้ยกฐานะตนเองขึ้นเป็น อ้วนซ่านเอีย หมายถึงผู้ทรงไว้ซึ่งความดีทั้งปวง ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยของบรรดาวิญญาณทั้งหลายในอาณาเขตนั้น ปัจจุบันนี้ศาลเจ้าของเทพเจ้าทั้งห้าพระองค์ ก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ตำนานปรำปรา ที่มีแต่คำบอกเล่าอย่างเดียว นอกจากนั้น ศาลเจ้าของเทพเจ้าทั้งห้า ยังมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพกราบไหว้ ของประชาชนทุกหมู่เหล่าอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรพลังอำนาจและพลังความศักดิ์สิทธิ์ของอ้วนซ่านเอีย ก็มีความเข้มขลังไม่น้อยหน้าเทพเจ้าทั้งห้าพระองค์เหมือนกัน ดังจะเห็นได้ว่าที่ศาลเจ้าอ้วนซ่านเอีย มีประชาชนแวะเวียนไปกราบไหว้ จุดธูปเทียนบูชากันไม่ขาดสาย รูปเคารพของเจ้าพ่อ อ้วนซ่านเอีย ถูกศรัทธาชนที่เลื่อมใส จัดสร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก ทั้งยังถูกทำไปประดิษฐานบูชากันทั่วทั้งมณฑลไต้หวัน รูปลงรักปิดทองของท่าน ให้เช่าไปบูชากันองค์ละหลายพันเหรียญ ท่านคิดว่าแปลกไหม ที่สิ่งซึ่งอยู่ในตำนานกลายเป็นเรื่องจริงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจริงๆได้ มีโหราพยากรณ์ นักทำนายดวงชะตาคนหนึ่งบอกกับข้าพเจ้าว่าที่ภูเขาลูกหนึ่ง มีคนที่เกิดความศรัทธา ได้ร่วมกันสร้างศาลเจ้าไว้หลังหนึ่ง ลักษณะโอ่อ่าสวยงามมาก เล่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากด้วย โหรท่านนั้นต้องการให้ข้าพเจ้าไปตรวจดู ตามปกติข้าพเจ้า ชอบแวะไปเยี่ยมศาลเจ้าต่างๆอยู่แล้ว จึงตกลงตามคำร้องขอ แต่ข้าพเจ้าเดินทางไปดูเพียงลำพังคนเดียว ปรากฏว่า ศาลเจ้าหลังนั้นใหญ่โตโอฬารกว้างขวางมาก แต่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าหันไปทางเหวลึกและใหญ่มหึมาของภูเขาลูกนั้น มองไปไกลลิบๆจะเห็นภูเขาต้าตู้ซาน กับภูเขาปากอ้อซาน ของเมืองจังหัว ภูมิประเทศสวยงามมาก ด้านหลังภูเขาเป็นสุสานเต็มไปด้วยฮวงซุยที่ฝังศพ เทพเจ้าผู้เป็นประธานของศาลเจ้าอันสง่างามแห่งนี้ เรียกว่า เทพเจ้าจอมฟ้า ประดิษฐานบนบัลลังก์ที่หน้าห้องโถงใหญ่ ส่วนบัลลังก์ด้านหลังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆบัลลังก์ที่เป็นส่วนประกอบก็มีศาสดาขงจื้อ และพระโพธิสัตว์ตี้ฉางอ้วงภูศักดิ์เป็นต้น ประชาชนที่แห่ไปไหว้เจ้ากัน มีจำนวนมากพอสมควร ข้าพเจ้าเข้าไปยืนอยู่ท่ามกลางศรัทธาชนทั้งหลาย เฝ้าชมบารมีอยู่เงียบๆเพียงผู้เดียว บริเวณเฉลียงของศาลเจ้านั้น ข้าพเจ้าเห็นบ่อน้ำเก่าแก่โบราณปรากฏอยู่บ่อหนึ่ง ตรงข้างบ่อสลักชื่อว่าบ่อทอง ข้าพเจ้าลองออกไปชะโงกดู เห็นมีน้ำติดอยู่ก้นบ่อ และช่วงขณะที่ข้าพเจ้าไม่ได้ให้ความสนใจอยู่นั้น สายตาข้าพเจ้าก็เหลือไปเห็น บรรดาเหล่าวิญญาณผีทั้งหลาย กำลังจับระบำรำฟ้อนกันอยู่ในบ่อน้ำแห่งนั้น หาแรก รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ภายในบริเวณศาลเจ้าใหญ่โตโอฬารขนาดนี้ ไฉนมีพวกวิญญาณผีสางมาอยู่ในบ่อน้ำได้ ข้าพเจ้าคิดไม่ออกไม่เข้าใจเลยจริงๆ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ ระหว่างที่ยืนนิ่งขบคิดอยู่นั้น มีกระแสของวิญญาณในบ่อน้ำ พุ่งขึ้นมาสัมผัสร่างของข้าพเจ้า ทำให้รู้สึกเนื้อตัวเย็นเฉียบทีเดียว ครั้นแล้วก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งกายแบบผู้หญิงสมัยโบราณ รูปร่างหน้าตาสวยมากทีเดียว ยืนอภรณ์พริ้วไสวอยู่บนปากบ่อน้ำ ดูไปแล้วก็เหมือนคนที่มีชีวิตจิตใจเราดีๆนี่เอง แต่คนที่อยู่ข้างๆข้าพเจ้ามองไม่เห็นเธอ ส่วนเธอกำลังจ้องมองมายังข้าพเจ้า แล้วถาม คุณมาที่นี่ทำไม ก็มาไหว้เจ้านะสิ คุณรู้ประวัติความเป็นมาของพวกเราไหม ขณะตั้งคำถาม ดวงตาสองข้างของหญิงงามคนนั้น ดูแวววาวเป็นประกาย ไม่ทราบเลยจริงๆ ข้าพเจ้ารีบตอบ ขอถามหน่อย คุณล่ะเป็นใครกันแน่ ฉันคือเจ้าแม่โปรดสัตว์ คุณคงจะทราบแล้วว่าพวกเราอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยพลังแห่งธรณีเป็นที่พึ่ง ขอให้คุณอย่าได้เปิดเผยที่อยู่ของพวกเรา ในศาลเจ้าแห่งนี้ให้ใครรู้ เทพเจ้าจอมฟ้าในศาลเจ้าเป็นบิดาของเรา ตี้ฉางอ้วงภูศักดิ์เป็นบุตรของเรา เทพเจ้าทั้งหลายเป็นญาติของเรา พวกเราถือเอาการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นหน้าที่ของเรา ขอให้คุณอย่าได้ตำหนิโทษแต่อย่างใดเลย เจ้าแม่รู้หรือ ว่าฉันเป็นใคร ข้าพเจ้ายังสงสัย เพราะไม่ได้ประกาศตัวให้คนที่นี่รู้แม้แต่คนเดียว ฉันรู้จักคุณ ในฐานะที่คุณเขียนหนังสือโลกวิญญาณไว้เล่มหนึ่ง เจ้าแม่อ่านหนังสือด้วยหรือ หนังสือของคุณเป็นที่รู้จักกันทั่วไปทั้งโลกมนุษย์และแดนสวรรค์ อ้อขอบคุณมากที่ทราบจากเจ้าแม่ พวกเราแม้จะอยู่ในโลกวิญญาณที่ต่ำต้อย แต่ก็รู้ถึงกุศลอันยิ่งใหญ่ของคุณดี หนังสือโลกวิญญาณนี่แปลกมาก สามารถช่วยโปรดทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย อ้อครับ คุณมาเที่ยวที่ศาลเจ้านี้ พวกเรารู้ตั้งแต่แรกที่เข้ามาถึงแล้ว เพราะทหารเฝ้าประตูสองนายได้รายงานให้เราทราบ ความลับทั้งหมดของเรา ล้วนอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้ นี่คือที่ฝังศพครอบครัวเราทั้งหมด เนื่องจากจอมฟ้าเคยเสด็จมาที่นี่ เราจึงอ้างเอาพระนามของท่านมาช่วยเหลือชาวบ้าน อ๋อ ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ดีมาก ดีมาก ข้าพเจ้ายกมือขึ้นพนม กล่าวอนุโมทนาสาธุการด้วยอย่างจริงใจ แม้ว่าพวกเราจะเป็นผี แต่ก็คิดปฏิบัติภาวนาเหมือนกัน เพื่อหวังไปสู่สุคติโลกสวรรค์ชั้นฟ้า ถึงแม้เราจะเป็นผี มีบาปมีกรรม แต่เมื่อบำเพ็ญเพียรมากๆเข้า ก็สามารถไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ เทพเจ้าจอมฟ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ เห็นว่าพวกเราไม่มีความผิดอะไร ก็ทรงพระเมตตา รับสั่งให้อ๋องเทียนกุล มาคอยสอดส่องดูแล เก็บข้อมูลไปรายงานต่อเบื้องบน ดีทีเดียวครับ พอถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำและสิบห้าค่ำ อ๋องเทียนกุลท่านก็จะลงมา ตรวจดูความดีชั่วทั้งหลายที่ศาลเจ้าแห่งนี้ เพื่อไปรายงานเบื้องบน คุณจะนำไปเขียนลงในหนังสือโลกวิญญาณก็ได้ แต่ขออย่าได้แพร่งพรายความจริงบางประการของพวกเรา เพื่อป้องกันประชาชนที่ยังโง่เขลาอยู่นั้นมารบกวนเรา ยินดีครับ ทุกวันนี้พวกผีทั้งหลายรู้ว่า วิญญาณนั้นมีอยู่จริง แต่พวกมนุษย์ส่วนมากยังเข้าใจเรื่องวิญญาณคลาดเคลื่อนอยู่ โดยที่เห็นกันว่า สิ่งที่เป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่จริงไปเสียได้ มนุษย์หารู้ไม่ว่า จากผีข้ามขั้นไปเป็นเซียนเลยก็มีอยู่ไม่น้อย พวกผีที่บำเพ็ญบารมี จนสำเร็จภูมิธรรมที่สูงกว่ามนุษย์ ก็ยังมีอยู่อีกมากเหมือนกัน โอ้ ผมเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เอง ข้าพเจ้าฟังแล้ว รู้สึกละอายต่อเจ้าแม่มาก ที่ทราบความจริงว่า แม้แต่ผีก็ยังรู้จักการปฏิบัติธรรม ซ้ำยังลงมือปฏิบัติธรรม อบรมจิตให้รู้เท่าทันความเป็นจริงของธรรมชาติ มนุษย์เราส่วนมากยังสู้ผีไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ข้าพเจ้ายกมือแสดงความคารวะเจ้าแม่ แล้วก็ลาท่านกลับออกมา พอออกมาถึงประตู ก็พบเห็นทหาร ที่เจ้าแม่บอกว่าเฝ้าประตูอยู่สองนาย พอทหารทั้งสองเห็นข้าพเจ้า พวกเขาก็เดินออกมารีบแสดงความเคารพ แล้วเดินลงมาส่งข้าพเจ้าถึงเชิงเขา ข้าพเจ้าเหลียวหน้าไปมองยังศาลเจ้า ที่ชื่อศาลเทพเจ้าจอมฟ้าอีกครั้งก่อนจากมา จิตใจรู้สึกซาบซึ้งไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว มีความจริงอยู่ว่า ข้าพเจ้าเองเคยรู้จักศาลเจ้า ที่มีวิญญาณผีเข้ามาสิงสถิตอยู่ในศาลเป็นจำนวนมาก แน่นอนล่ะว่า พวกที่ไม่ยอมปฏิบัติให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ย่อมมีอยู่ไม่ใช่น้อย ที่กล่าวเช่นนี้เพราะข้าพเจ้าสำเร็จการมีหูทิพย์ตาทิพย์ สามารถมองเห็นและได้ยินเสียงต่างๆที่ดังขึ้นในโลกของวิญญาณ วิญญาณผีชั้นเลวเหล่านั้น พากันเข้าไปครอบครอง ยึดเอาศาลเจ้าเป็นที่พักพิงของพวกมัน ตั้งตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในศาลเจ้า ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเฮฮา แต่พวกเขาลืมไปสนิทว่า เมื่อการเวลาที่แรงบาปตามมาถึงตัว ก็จะต้องพากันไปสู่อบายภูมิ ตกนรกตามอำนาจแรงกรรมเป็นเครื่องกำหนด อย่างไม่รู้เลยว่า วันใดความทุกข์ทรมานในนรกจะสิ้นสุดลงเสียที ข้าพเจ้าขอบอกว่า มีบางคนได้ก่อสร้างพุทธสถานขึ้นเป็นของส่วนตัว ถ้าหากทำดีทำทุกอย่างให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ย่อมจะได้รับความเคารพนับถือของศรัทธาชนคนทั่วไป แต่ถ้าหากก่อตั้งพุทธสถานโดยเอาพระมาบังหน้า เพื่อหากินกับคนที่เชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของพระ หาเงินเข้ากระเป๋า ด้วยการช่วยแก้เคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้แก่ชาวบ้าน อันเป็นการหลอกลวงสาธุชนคนดีทั่วไปให้หลงเชื่อ ตัวแทนของเทพพรหมประเภทนี้ควรเรียกว่า ตัวแทนของภูตผีปีศาจมากกว่า คำว่าเทพนั้น มีความหมายสูงส่งยิ่งใหญ่เพียงไร กลุ่มบุคคลที่ปฏิบัติมิชอบอย่างนี้ เทพพรหมท่านจะลงมาโปรดหรือ เมื่อพวกเขาทำพิธีกรรมอัญเชิญเทพพรหม ดูภายนอกก็เห็นเป็นเทพนั่นแหละแต่ความจริงแล้วเป็นผีจำแลงแปลงมา นี่คือถูกผีชักจูงหลอกลวงให้หลงนั่นเอง อันหนึ่งผีบางตนก็มีความสามารถในการทำนายทายทักสิ่งต่างๆได้ถูกต้องแม่นยำเหมือนกัน แต่ก็ทำในสิ่งชั่วร้าย ผิดศีลผิดธรรมได้ง่ายๆด้วย ดังนั้น คนที่หลงไปกราบไหว้ผี จึงกลายเป็น ตัวแทนของผีโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว การนำเอาความจริงในโลกวิญญาณมาเปิดเผยอย่างนี้ คงสร้างความลำบากใจให้แก่ศรัทธาชน ซึ่งยากจะรู้ได้ว่า สถานปฏิบัติธรรมแห่งใดบริสุทธิ์สะอาด หรือที่ใดไม่บริสุทธิ์ ถูกครอบครองโดยวิญญาณผีฝ่ายมิจฉาทิฏฐิกันแน่ ฉะนั้น จะให้ความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมสถานแห่งใด ควรใช้สติปัญญาพิจารณาให้ดีก่อน ทั้งหมดที่นำมาบรรยายไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของโลกวิญญาณ หนังสือที่เขียนขึ้นจากความรู้เห็นอันมหัศจรรย์ ของพระธรรมาจารย์หลูเซิ่งเอี้ยน เมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นคฤหัสถ์ แต่เนื้อเรื่องเขียนขึ้นจากเรื่องจริง เป็นที่ยอมรับนับถือของนักอ่านหนังสือแนวอิงธรรมะทุกมุมโลก แม้แดนสวรรค์ตลอดจนโลกวิญญาณทุกระดับชั้น ต่างยอมรับว่า เป็นหนังสือที่ช่วยให้มนุษย์ทั้งหลาย หายสงสัยถึงความมีอยู่จริงของสรรพวิญญาณ เมื่อหายสงสัยและรู้แน่ว่า เราเองก็มีวิญญาณอยู่ในร่างเหมือนกัน ตายไปวันใดก็ต้องย้ายไปอยู่ในโลกของวิญญาณ แต่จะเป็นสุคติหรือทุคติ ก็แล้วแต่บาปบุญที่กระทำไว้ จึงพากันสร้างแต่ความดีและความชั่วไปตามๆกัน